5 สถานที่ผีสิงที่น่ากลัวที่สุดในโลก กล้าไปพิสูจน์ไหม เตรียมใจให้พร้อม สวัสดีครับท่านผู้ฟัง คืนนี้ผมจะพาทุกท่านดำดิ่งสู่โลกแห่งความมืดมิด โลกที่เส้นแบ่งระหว่างความเป็นกับความตายพร่าเลือน โลกที่เต็มไปด้วยเรื่องราวสยองขวัญที่เล่าขานกันรุ่นสู่รุ่น เตรียมใจให้พร้อมนะครับ เพราะเรากำลังจะเดินทางไปสำรวจ 5 สถานที่ผีสิงที่น่ากลัวที่สุดในโลก สถานที่แรกที่เราจะไปเยือนคือ ปราสาทเอ็บบู ettington Park Hotel วอร์วิคเชียร์ ประเทศอังกฤษ เสียงดนตรีบรรเลงเบาๆ สื่อถึงความเก่าแก่และลึกลับ ปราสาทหินเก่าแก่อายุกว่า 800 ปีแห่งนี้ งดงามราวภาพวาด แต่เบื้องหลังความงามนั้น กลับซ่อนเรื่องราวอันน่าสะพรึงกลัวไว้มากมาย ว่ากันว่ามีวิญญาณมากมายวนเวียนอยู่ในปราสาทแห่งนี้ บางตนก็เป็นเพียงเงาเลือนรางที่ปรากฏให้เห็นแวบเดียว บางตนก็แสดงตนออกมาอย่างชัดเจน จนแขกผู้เข้าพักหลายคนต้องเผชิญหน้ากับประสบการณ์ที่ไม่อาจลืมเลือน เรื่องเล่าที่โด่งดังที่สุดคือเรื่องของเลดี้คอนสแตนซ์สุภาพสตรีผู้สูงศักดิ์ที่เสียชีวิตในปราสาทด้วยโรคระบาดเมื่อหลายร้อยปีก่อน ว่ากันว่าเธอจะปรากฏตัวในชุดคลุมสีขาว ยืนมองผู้คนด้วยสายตาเศร้าสร้อยจากหน้าต่างห้องสมุด หรือเดินวนเวียนอยู่ในห้องโถงใหญ่ในยามค่ำคืน บางครั้งก็จะได้ยินเสียงเปียโนบรรเลงเพลงเศร้า ดังแว่วมาจากห้องที่เธอเคยใช้เล่นดนตรี เสียงฝีเท้าลากบนพื้นไม้ มีนักท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่งเคยเล่าว่า ในขณะที่พวกเขากำลังสำรวจห้องใต้ดินของปราสาท ซึ่งเป็นห้องที่มืดมิดและเย็นเยียบ พวกเขาก็ได้ยินเสียงกระซิบดังอยู่ข้างหู เสียงนั้นฟังดูทรมานและโกรธแค้น ราวกับว่ามีใครบางคนกำลังพยายามสื่อสารกับพวกเขาจากอีกภพหนึ่ง พวกเขารู้สึกขนลุกขนพอง และรีบวิ่งหนีออกจากห้องใต้ดินแทบไม่ทัน เสียงลมพัดหวีดหวิว นอกจากเลดี้คอนสแตนซ์แล้ว ยังมีวิญญาณของเด็กชายคนหนึ่งที่มักจะปรากฏตัวในบริเวณสวนของปราสาท เขาจะวิ่งเล่นและหัวเราะคิกคัก ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่เมื่อใครก็ตามพยายามจะเข้าไปทักทาย เขาก็จะหายตัวไปในพริบตา เหลือทิ้งไว้เพียงความเงียบสงัด และความรู้สึกเย็นเยียบที่แผ่ซ่านไปทั่วบริเวณ ผมเคยได้ยินเรื่องเล่าจากพนักงานของโรงแรมว่า ในช่วงกลางดึก พวกเขามักจะได้ยินเสียงคนเดินขึ้นลงบันได แม้ว่าในขณะนั้นจะไม่มีใครอยู่ในปราสาทเลยก็ตาม บางครั้งก็จะได้ยินเสียงประตูเปิดปิดเอง หรือเสียงข้าวของหล่นแตกโดยไม่มีสาเหตุ พวกเขาเชื่อว่าวิญญาณที่สิงสถิตอยู่ในปราสาทแห่งนี้กำลังพยายามสื่อสารกับคนเป็น หรืออาจจะแค่กำลังแสดงให้เห็นว่าพวกเขายังคงที่นี่ตลอดไป เสียงดนตรีคลอเบาๆ จบลงอย่างช้าๆ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับเรื่องราวสยองขวัญจากปราสาทเอ็บบู สถานที่ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวและความลับที่รอคอยการเปิดเผย ถ้าคุณกล้าพอลองไปพิสูจน์ด้วยตัวคุณเองนะครับ แต่ผมเตือนไว้ก่อนเลยว่า อย่าประมาท เพราะคุณอาจจะได้พบกับสิ่งที่คุณไม่คาดฝันก็เป็นได้ เอาล่ะครับ เตรียมตัวให้พร้อม เพราะเรากำลังจะเดินทางไปยังสถานที่ผีสิงแห่งที่สอง สถานที่ที่ได้ชื่อว่า ประตูสู่นรก สถานที่แห่งนี้คือ ป่าอาโอกิกาฮาระ ภูเขาฟูจิ ประเทศญี่ปุ่น เสียงดนตรีญี่ปุ่นบรรเลงช้าๆ สร้างบรรยากาศวังเวง ป่าอาโอกิกาฮาระ หรือที่รู้จักกันในชื่อทะเลต้นไม้ เป็นป่าทึบที่ตั้งอยู่บริเวณเชิงภูเขาฟูจิ ป่าแห่งนี้มีความสวยงามตามธรรมชาติ แต่ในขณะเดียวกันก็เต็มไปด้วยความลึกลับและความน่ากลัว ที่นี่เป็นที่รู้จักกันดีว่า เป็นสถานที่ยอดนิยมสำหรับการฆ่าตัวตาย มีผู้คนมากมายเดินทางมายังป่าแห่งนี้เพื่อปลิดชีพตัวเอง ทำให้ป่าอาโอกิกาฮาระกลายเป็นสถานที่ที่มีวิญญาณมากมายวนเวียนอยู่ เสียงกระซิบแผลวเบา ว่ากันว่าในป่าอาโอกิกาฮาระ คุณจะได้ยินเสียงกระซิบของผู้ที่เสียชีวิต เสียงร่ำไห้ คร่ำครวญ เสียงเรียกชื่อของคุณ หรือแม้แต่เสียงหัวเราะที่เย็นเยียบ ทุกเสียงล้วนจะทำให้คุณรู้สึกขนลุกขนพองและหวาดผวา นักเดินทางหลายคนที่หลงเข้าไปในป่าอาโอกิกาฮาระ เล่าว่าพวกเขารู้สึกเหมือนถูกใครบางคนจับจ้องอยู่ตลอดเวลา พวกเขาเห็นเงาแปลกๆเคลื่อนไหวอยู่ท่ามกลางต้นไม้ หรือได้ยินเสียงฝีเท้าดังตามหลังมา ทั้งๆที่ไม่มีใครอยู่ใกล้ๆเลย เรื่องเล่าที่น่ากลัวที่สุดคือเรื่องของยูเร วิญญาณของคนที่ตายอย่างไม่สงบ ว่ากันว่ายูเรจะปรากฏตัวในชุดสีขาว ผมยาวและมีสีหน้าเศร้าสร้อย พวกเขาจะพยายามล่อลวงผู้คนให้หลงทางเข้าไปในป่าลึก หรือพยายามผลักดันให้พวกเขาตัดสินใจฆ่าตัวตายเหมือนกับตนเอง เสียงลมพัดหวีดหวิว ผมเคยได้ยินเรื่องราวจากเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ทำงานในบริเวณนั้นว่า พวกเขาเคยพบศพของผู้ที่ฆ่าตัวตายในป่าอาโอกิกาฮาระในสภาพที่น่าสยดสยอง บางศพถูกแขวนคอ บางศพถูกวางยาพิษ บางศพถูกทิ้งไว้ให้ตายอย่างโดดเดี่ยว บางศพก็หายสาบสูญไปอย่างลึกลับ และไม่เคยมีใครพบเจอพวกอีกเลย มีคำเตือนที่เขียนติดไว้ตามทางเข้าป่าอาโอกิกาฮาระ ใจความว่าชีวิตของคุณเป็นสิ่งที่มีค่า โปรดคิดถึงครอบครัวของคุณ คำเตือนนี้มีไว้เพื่อให้ผู้ที่กำลังคิดจะฆ่าตัวตาย ได้ฉุกคิดถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับคนที่พวกเขารัก แต่สำหรับบางคนแล้วคำเตือนนี้อาจจะสายเกินไป ป่าอาโอกิกาฮาระ สถานที่ที่ความสวยงามและความน่ากลัวอยู่ร่วมกัน สถานที่ที่ความหวังและความสิ้นหวังมาบรรจบกัน สถานที่ที่คุณอาจจะได้พบกับวิญญาณที่กำลังตามหาความสงบสุข หรืออาจจะพบกับความมืดมิดที่กลืนกินทุกสิ่ง เอาละครับ หายใจลึกๆ แล้วเตรียมตัวให้พร้อม เพราะเรากำลังจะเดินทางไปยังสถานที่ผีสิงแห่งที่ 3 สถานที่ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นสัญลักษณ์แห่งความเจริญรุ่งเรือง แต่บัดนี้กลับกลายเป็นซากปรักหักพังที่เต็มไปด้วยความโศกเศร้า สถานที่แห่งนั้นคือ เมืองปรีเปียต ประเทศยูเครน เมืองปรีเปียต เมืองที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นบ้านของคนงานโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เชอร์โนบิลและครอบครัวของพวกเขา เมืองที่เคยมีชีวิตชีวา เต็มไปด้วยความสุขและความหวัง แต่ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปในพริบตา เมื่อเกิดเหตุการณ์ภัยพิบัติทางนิวเคลียร์ที่โรงไฟฟ้าเชอร์โนบิลในปี 1986 หลังจากเกิดเหตุการณ์ระเบิด ประชาชนกว่า 50,000 คน ถูกอพยพออกจากเมืองปรีเปียตอย่างเร่งด่วน พวกเขาถูกทิ้งไว้เบื้องหลังทุกสิ่งทุกอย่าง บ้านเรือน เฟอร์นิเจอร์ ของเล่น โรงเรียน โรงพยาบาล ทุกอย่างถูกทิ้งร้างไว้ในสภาพเดิม ราวกับว่าเวลาได้หยุดเดิน ว่ากันว่าวิญญาณของผู้ที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ภัยพิบัติเชอร์โนบิลยังคงวนเวียนอยู่ในเมืองปรีเปียต พวกเขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น พวกเขาไม่รู้ว่าพวกเขาตายไปแล้ว พวกเขายังคงดำเนินชีวิตประจำวันเหมือนเดิม ราวกับว่าทุกอย่างยังคงเป็นปกติ เสียงเด็กหัวเราะคิกคัก นักท่องเที่ยวที่เดินทางมายังเมืองปรีเปียตเล่าว่าพวกเขาได้ยินเสียงแปลกๆในเมืองร้างแห่งนี้ เสียงเด็กหัวเราะ เสียงคนคุยกัน เสียงเปิดปิดประตู เสียงเปียโนบรรเลงเพลง ทั้งๆที่ไม่มีใครอยู่ในเมืองเลย เรื่องเล่าที่น่าขนลุกที่สุดคือเรื่องของหญิงสาวในชุดขาว ว่ากันว่าเธอเป็นพยาบาลที่ทำงานอยู่ในโรงพยาบาลปรีเปียตในวันที่เกิดเหตุการณ์ระเบิด เธอเสียชีวิตจากการได้รับกัมมันตรังสีในปริมาณมาก ว่ากันว่าเธอจะปรากฏตัวในโรงพยาบาลร้าง คอยดูแลผู้ป่วยที่ไม่มีใครดูแล เมืองปรีเปียต เมืองแห่งความทรมาน เมืองแห่งความตาย เมืองที่วิญญาณยังคงวนเวียนอยู่ ผมเคยได้ยินเรื่องราวจากคนที่เคยเข้าไปสำรวจเมืองปรีเปียตว่า พวกเขารู้สึกเหมือนถูกใครบางคนจับจ้องอยู่ตลอดเวลา พวกเขารู้สึกถึงความเศร้า ความโศก และความหวาดกลัวที่แผ่ซ่านไปทั่วเมือง ราวกับว่าเมืองทั้งเมืองกำลังร้องไห้ เมืองปรีเปียด เมืองแห่งความโศกเศร้า เมืองที่กาลเวลาไม่สามารถเยียวยาได้ เมืองที่วิญญาณยังคงวนเวียนอยู่ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับเรื่องราวจากเมืองปรีเปียด สถานที่ที่ความหายนะได้ทิ้งร่องรอยไว้ให้เห็นอย่างชัดเจน สถานที่ที่คุณจะได้สัมผัสถึงความเจ็บปวด และความสูญเสียที่ไม่อาจลืมเลือน เตรียมตัวให้พร้อมนะครับ เพราะเรากำลังจะเดินทางไปยังสถานที่ผีสิงแห่งที่ 4 สถานที่ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นโรงพยาบาล แต่บัดนี้กลับกลายเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความทรมานและความตาย สถานที่นั้นคือ โรงพยาบาลจิตเวชทรันอันนัน เวสต์เวอร์จิเนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา โรงพยาบาลจิตเวชทรันอันนัน โรงพยาบาลขนาดใหญ่ที่เคยรองรับผู้ป่วยทางจิตเวชกว่า 2,400 คน โรงพยาบาลแห่งนี้เปิดทำงานมานานกว่า 150 ปี และในช่วงเวลาดังกล่าว ได้เกิดเรื่องราวมากมายที่น่าสะพรึงกลัวขึ้นที่นี่ เสียงกรีดร้องโหยหวน ผู้ป่วยทางจิตเวชที่ถูกส่งตัวมายังโรงพยาบาลทรันอันนัน มักจะถูกปฏิบัติอย่างโหดร้ายและไร้มนุษยธรรม พวกเขาถูกล่ามโซ่ ถูกขังในห้องแคบๆ ถูกทรมานด้วยวิธีการต่างๆ นานา และถูกทิ้งไว้ให้ตายอย่างโดดเดี่ยว ว่ากันว่าวิญญาณของผู้ป่วยที่เสียชีวิตในโรงพยาบาลทรันอนันต์ยังคงวนเวียนอยู่ในโรงพยาบาล พวกเขาเต็มไปด้วยความโกรธ ความเศร้า และความเจ็บปวด พวกเขาพยายามที่จะสื่อสารกับผู้คน หรืออาจจะแค่ต้องการที่จะระบายความทรมานที่พวกเขาเคยได้รับ เสียงฝีเท้าลากบนพื้น นักท่องเที่ยวที่เดินทางมายังโรงพยาบาลทรันนันเล่าว่า พวกเขาได้ยินเสียงแปลกๆในโรงพยาบาล เสียงกรีดร้อง เสียงร่ำไห้ เสียงกระซิบ เสียงฝีเท้า เสียงเปิดปิดประตู ทั้งๆที่ไม่มีใครอยู่ในโรงพยาบาลเลย เรื่องเล่าที่น่ากลัวที่สุด คือเรื่องของรูธผู้ป่วยหญิงที่ถูกขังอยู่ในห้องขังเดี่ยวเป็นเวลานานกว่า 50 ปี ว่ากันว่าเธอเสียชีวิตในห้องขังนั้นด้วยความหิวโหยและโดดเดี่ยว ว่ากันว่าเธอจะปรากฏตัวในห้องขังนั้น คอยจ้องมองผู้คนด้วยสายตาที่ว่างเปล่า ผมเคยได้ยินเรื่องราวจากคนที่เคยทำงานในโรงพยาบาลทรันนันว่า พวกเขาเคยเห็นเงาแปลกๆเคลื่อนไหวอยู่ในโรงพยาบาล พวกเขาเคยรู้สึกเหมือนถูกใครบางคนจับจ้องอยู่ตลอดเวลา พวกเขาเคยได้กลิ่นเหม็นเน่าคละคลุ้มไปทั่วโรงพยาบาล ราวกับว่ามีศพกำลังเน่าเปื่อยอยู่ โรงพยาบาลจิตเวชทรันนัน สถานที่แห่งความทรมาน สถานที่แห่งความตาย สถานที่ที่วิญญาณยังคงถูกจองจำอยู่ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับเรื่องราวจากโรงพยาบาลจิตเวชทรนัน สถานที่ที่คุณจะได้สัมผัสถึงความโหดร้าย และความไร้มนุษยธรรมที่เคยเกิดขึ้นในอดีต สถานที่ที่คุณอาจจะต้องเผชิญหน้ากับวิญญาณที่เต็มไปด้วยความโกรธแค้น เตรียมตัวให้พร้อมนะครับ เพราะเรากำลังจะเดินทางไปยังสถานที่ผีสิงแห่งสุดท้าย สถานที่ที่ได้ชื่อว่าเป็นบ้านผีสิงที่น่ากลัวที่สุดในโลก สถานที่แห่งนั้นคือ บ้านลาโลรี ลาโลรีแมนชั่น นิวออร์ลีนส์ รัฐลุยเซียนา ประเทศสหรัฐอเมริกา เสียงดนตรีบรรเลงเบาๆ สื่อถึงความชั่วร้ายและความวิปริต บ้านลาโลรี คฤหาสน์หรูหราที่ตั้งตระหง่านอยู่ในย่านเฟรนช์ควอเตอร์ของเมืองนิวออร์ลีนส์ แต่เบื้องหลังความหรูหรานั้น กลับซ่อนเรื่องราวที่น่าสยดสยองยิ่งกว่าสิ่งใดเลย เสียงโซ่ตรวนลากพื้น บ้านลาโลรีเป็นบ้านของมาดามเดลฟีนลาโลรี สตรีสูงศักดิ์ผู้มีชื่อเสียงในสังคมนิวออร์ลีนส์ แต่เบื้องหลังภาพลักษณ์ที่สวยงามนั้น มาดามลาโลรีกลับเป็นคนที่โหดร้ายและวิปริตพิษมนุษย์ มาดามลาโลรีทรมานและฆ่าทาสของเธออย่างทารุณ เธอจะจับทาสมาขังไว้ในห้องใต้หลังคา แล้วทำการทดลองที่แสนวิปริตกับพวกเขา เธอจะตัดแขนขา ควักลูกตา ถลกหนัง และทำทุกวิถีทางเพื่อให้ทาสของเธอได้รับความเจ็บปวดมากที่สุด ในปี 1834 เกิดเหตุไฟไหม้ในบ้านลาโลรี เมื่อนักดับเพลิงเข้าไปดับไฟ พวกเขาก็ได้พบกับห้องใต้หลังคาที่เต็มไปด้วยทาสที่ถูกทรมานจนใกล้ตาย ภาพที่พวกเขาเห็นนั้นน่าสยดสยองจนเกินกว่าจะบรรยายได้ หลังจากเหตุการณ์ไฟไหม้ มาดามมาโลรีก็หลบหนีออกจากเมืองนิวออร์ลีนส์และไม่มีใครได้พบเห็นเธออีกเลย แต่บ้านลาโลรียังคงตั้งตระหง่านอยู่ และกลายเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวสยองขวัญ ว่ากันว่าวิญญาณของทาสที่ถูกทรมานและฆ่าตายในบ้านลาโลรี ยังคงวนเวียนอยู่ในบ้าน พวกเขาเต็มไปด้วยความโกรธแค้น ความเศร้าและความเจ็บปวด พวกเขาพยายามที่จะสื่อสารกับผู้คน หรืออาจจะแค่ต้องการจะแก้แค้นให้กับความอายุติธรรมที่พวกเขาได้รับ นักท่องเที่ยวที่เดินทางมายังบ้านลาโลรี เล่าว่า พวกเขาได้ยินเสียงแปลกๆในบ้าน เสียงกรีดร้อง เสียงร่ำไห้ เสียงโซ่ตรวน เสียงฝีเท้า เสียงกระซิบ ทั้งๆที่ไม่มีใครอยู่ในบ้านเลย ผมเคยได้ยินเรื่องราวจากคนที่เคยเข้าไปสำรวจบ้านลาโลรีว่า พวกเขาเคยเห็นเงาแปลกๆเคลื่อนไหวอยู่ในบ้าน พวกเขาเคยรู้สึกเหมือนถูกใครบางคนจับจ้องอยู่ตลอดเวลา
พวกเขาเคยได้กลิ่นเหม็นเน่าคละคลุ้งไปทั่วบ้าน ราวกับว่ามีศพกำลังเน่าเปื่อย พวกเขาเคยรู้สึกถึงความชั่วร้ายที่แผ่ซ่านไปทั่วบ้าน ราวกับว่าบ้านทั้งหลังถูกสาป บ้านลาโลรี สถานที่แห่งความโหดร้าย สถานที่แห่งความวิปริต สถานที่ที่วิญญาณยังคงถูกทรมานอยู่ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับเรื่องราวจากบ้านลาโลรี สถานที่ที่ได้ชื่อว่าเป็นบ้านผีสิงที่น่ากลัวที่สุดในโลก สถานที่ที่คุณจะได้สัมผัสถึงความชั่วร้ายที่แท้จริง สถานที่ที่คุณอาจจะต้องเผชิญหน้ากับวิญญาณที่เต็มไปด้วยความโกรธแค้นและความกระหายในการแก้แค้น และนี่ก็คือ 5 สถานที่ผีสิงที่น่ากลัวที่สุดในโลก ที่ผมได้นำมาเล่าให้ทุกท่านฟังในคืนนี้ ผมหวังว่าเรื่องราวเหล่านี้จะสร้างความตื่นเต้นและความสยองขวัญให้กับทุกท่านนะครับ แต่ผมก็ขอเตือนไว้ด้วยว่า อย่าเชื่อในสิ่งที่ได้ยิน อย่าเชื่อในสิ่งที่เห็น เพราะบางครั้งสิ่งที่น่ากลัวที่สุดอาจจะซ่อนอยู่ในใจของเราเอง ราตรีสวัสดิ์ครับ